5 Minute Podcast brought to you by
CRG Delivery สั่งเมนูอร่อยได้ง่ายๆกับ 15 ร้านดังจาก CRG โทร 1312 ครบจบในออเดอร์เดียว CRG we serve the best food for you สวัสดีครับ 5 Minutes Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับวันนี้มาชวนคุยเรื่องธุรกิจรถยนต์นะฮะผมเอาบทความมาจาก The Economist นะครับชื่อว่า The Car Industry Faces a Short-Term Crisis and a Long-Term Decline นะฮะ ธุรกิจรถยนต์เนี่ยเป็นธุรกิจขนาดใหญ่มากนะครับ 1.3 ล้านล้านเหรียญสหรัฐนะฮะแล้วก็ มี การจ้างงานคนเยอะมากนะฮะมี supply chain ยาวมากนะฮะมีเวลาเราพูดถึงธุรกิจรถยนต์เรามักจะนึกถึงโรงงานผลิตรถยนต์ขนาดใหญ่ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยมี supplier SME อะไรต่างๆนานามากมายเลยคือรถคันนึงมันชิ้นส่วนมันเยอะมากนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยต้องบอกว่าธุรกิจรถยนต์เองก็ไม่ได้ดีมากอยู่แล้วนะครับปีที่แล้วเนี่ยธุรกิจรถยนต์ก็ค่อนข้างที่จะติดลบนะฮะนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับแต่ว่าปีนี้นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะ quarter 1 quarter 2เนี่ยลบกันหลัก 50% ขึ้นอยู่กับพื้นที่ไหนนะครับในจีนบางพื้นที่ลบ70อะไรแบบนี้นะฮะดังนั้นเนี่ยจึงมีความเป็นห่วงเขาบอกว่าณขณะนี้เนี่ยนะครับธุรกิจผลิตรถยนต์เนี่ยเป็นธุรกิจที่มี fixed cost สูงมากนะครับ fixed cost สูงมากนะฮะแล้วก็ เขาไปดู8ผู้ผลิตจากตะวันตกนะฮะ ตอนนี้8ผู้ผลิตจากตะวันตกเนี่ยเรียกว่าใช้เงินอะ ประมาณเงินสดเนี่ย ประมาณไตรมาสละ 50,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะฮะ ถ้าเกิดว่ายังเป็นแบบนี้อยู่นะสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นเนี่ยหมดสิ้นปีนี้เงินจะหมด คราวนี้ก็ต้องเกิดการช่วยเหลือกันอย่างมโหฬารทีเดียว อันนี้เป็นประเด็นที่1ประเด็นที่2เนี่ยบริษัทรถยนต์จำนวนมากเนี่ยจะมีอีกขาหนึ่งก็คือขาของ leasing ครับ ซึ่งขาของ leasing เองเนี่ยก็เป็นรายได้ที่ดีทีเดียวแต่ว่าจากเรื่องของสภาพเศรษฐกิจจากโควิด -19 เนี่ยมีความเป็นไปได้ที่จะมีคนที่ไม่สามารถจ่ายเงินค่ารถได้นะก็จะมี default นะก็จะมี NPL ซึ่ง ก็น่ากลัวพอสมควรทีเดียวนะฮะ นี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เราเห็นเนี่ย Ford เนี่ยนะฮะตอนวันที่17 เมษายน เพิ่งจะออก คล้ายๆหุ้นกู้นะฮะ ที่ อัตราดอกเบี้ยนะครับ 8.5 ถึง 9.6% ในบทความของ The Economist เนี่ยเขาเรียกว่า painful interest rate เลย คือมันสูงมากนั่นหมายความว่าคนเนี่ยเหนื่อยใจคืออากู้แต่ว่าก็ต้องแพงนะครับหุ้นของบริษัทรถยนต์ใหญ่ๆตกทุกบริษัทมี Tesla คนเดียวที่ขึ้น นะ Tesla ขึ้นเยอะมากนะครับวันก่อนขึ้นไป800กว่าเหรียญแต่ว่าราคาก็ตกลงมาหลังจากที่อีลอน มัสก์ทวีตว่า เขาคิดว่าหุ้น Tesla แพงเกินไปนะฮะราคาหุ้นตกไป 7% นะครับก็อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องนึงแต่ว่าโดยรวมๆเนี่ยหุ้น Tesla เนี่ยก็เป็นหุ้นในธุรกิจรถยนต์ขนาดใหญ่เจ้าเดียวนะครับที่ขึ้นตอนนี้นะฮะ ถามว่า ทำไมชื่อบทความถึงบอกว่า short term crisis และ long term decline บอกว่าอย่างนี้ครับ ธุรกิจรถยนต์ขณะนี้เนี่ยมันเป็นธุรกิจที่ กำลังมุ่งหน้าเข้าไปสู่ obsolescence ประมาณนึงก็คือความล้าสมัยเหตุผลก็เพราะว่าตอนนี้ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่ารถยนต์ที่มาจากพลังงานทางเลือกเนี่ยจะเป็นที่ที่ คนอยากใช้มากกว่าในอนาคตนะฮะ ประเด็นก็คือ โรงงานและ supply chain ส่วนใหญ่ของบริษัทรถยนต์ดั้งเดิมเนี่ยไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อทำรถยนต์ที่เรียกว่าเป็นรถยนต์พวก REV หรืออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับการลงทุนใน part นั้นก็น้อยกว่าเยอะมากด้วยนะฮะ บริษัทรถยนต์ส่วนใหญ่เนี่ยโอเคแหละหลายบริษัทก็มีพวก EV มีไฮบริดแต่ว่ามันลงทุนน้อย เพราะว่า part เดิมยังขายได้อยู่แต่ว่าอันนี้จะเป็นปัญหาระยะยาวเพราะว่า ถ้ายอดความต้องการมันลดลงต่อเนื่องจริงๆนะครับ จะทำ R&D ขึ้นมาก็อาจจะไม่ทันแล้วนะฮะรถยนต์ใช้เวลาการพัฒนาค่อนข้างนานนะครับเคยมีคนไปดูรถยนต์ยี่ห้อหนึ่งนะครับเทียบกับ Tesla ที่เป็น EV เหมือนกันเนี่ยเขาบอกว่าเทคโนโลยีของรถยนต์ยี่ห้อนั้นซึ่งเป็นยี่ห้อดังด้วยเนี่ยนะครับช้ากว่า Tesla ถึง 5 ปีเลยเพราะว่า Tesla เขาเริ่มต้นมาเนี่ยเขาเริ่มต้นมาพร้อมกับการจะเป็น EV อยู่แล้วนะฮะ มันยังมีความคิดเยอะเหมือนกันจากบริษัทรถยนต์ดั้งเดิมที่จะทำรถยนต์ EV แต่ว่าพยายามจะ modify จากรถยนต์เดิมของตัวเองจากแชสซีเดิมจากอะไรจากโครงสร้างรถยนต์เดิมซึ่งมันยากกว่าเพราะว่ามัน เหมือนซ่อมบ้านนะฮะซ่อมบ้านมันยากกว่าสร้างใหม่อยู่แล้วในแง่ของรายละเอียดอะไรพวกนี้นะฮะก็ผมคิดว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจเหมือนกันธุรกิจรถยนต์เนี่ยกำลังเจอความท้าทาย ครั้งใหญ่เดี๋ยวเราจะคุยกันยาวๆเรื่องธุรกิจรถยนต์เนี่ยใน The New World นะครับจะวิเคราะห์ตัวเลขให้ฟังว่า ผู้ผลิตแต่ละรายเนี่ยมีความได้เปรียบเสียเปรียบแล้วก็พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงของ พฤติกรรมผู้บริโภคครั้งนี้เนี่ยขนาดไหนนะฮะ ขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes ครับสวัสดีครับ
5 Minute Podcast.